ถ้าจิตคิดร้ายจะมองอะไรก็ด้านลบ ถ้าจิตสงบ จะเห็นอะไรก็เป็นธรรม ถ้าจิตใจสูง จะพูดทำอะไรก็เลิศล้ำ ถ้าจิตใจต่ำ จะคิดทำอะไรก็สกปรก สวัสดีครับคุณผู้ฟัง วันนี้มาในเรื่อง ซ่อนแอบมรณะ การเล่นของเด็กสมัยก่อนนั้น มีไม่กี่อย่าง เช่น ตั้งเต โดดยาง ขี่ม้าส่งเมือง มอญซ่อนผ้า และที่ขาดไม่ได้ก็คือ การเล่นซ่อนแอบ ซึ่งไม่มีอุปกรณ์อะไรมาก จะเล่นกี่คนก็ได้ คนแอบก็มักจะหาวิธี ที่จะพยายามไม่ให้คนหาเจอ จึงเป็นที่มาของเรื่องนี้ สมัยก่อน วัดกับบ้านมักจะอยู่ใกล้กัน และก็โรงเรียนก็มักจะอยู่ในวัดเช่นกัน หลังเลิกเรียนเด็กๆทั้งหกคน ชวนกันมาเล่นซ่อนแอบ โดยมีเจ้าหน่องที่เป็นหัวโจก ตามด้วยเจ้าหนุ่มที่เป็นน้องชาย เจ้าเปียก เจ้าแดง เจ้าต้อม และก็เจ้าโกะ ทุกคนอายุไล่เลี่ยกันคือสิบขวบ มีแค่เจ้าหน่องที่โตกว่าเพื่อน คืออายุสิบสอง บางวันพวกเขาก็จะเล่นเป่ากบแต่ส่วนใหญ่ทุกคนจะเสียหนังยางให้เจ้าหน่อง จึงไม่มีใครอยากจะเล่นด้วย วันนี้เจ้าหน่องเลยชวนให้ทุกคนมาเล่นซ่อนแอบ ซึ่งไม่ได้เล่นกันมานานมากแล้ว เฮ้ย พวกเรา วันนี้ข้าไม่อยากกินหนังยางพวกเอง เราเปลี่ยนมาเล่นซ่อนแอบกันดีกว่า เดี๋ยวโอน้อยออกกัน ใครแปลกคนนั้นก็เป็นคนหานะ เพื่อนอีกห้าคนหลังจากตกลงกันแล้ว คนที่ต้องเป็นคนหาเพื่อนคือเจ้าต้อมที่มันตัวเล็กที่สุด เจ้าต้อมยืนพิงกำแพงปิดตาแล้วก็นับ หนึ่ง สอง สาม นับไปเรื่อยๆจนถึงสิบ ระหว่างนั้นทุกคนก็รีบหาทางซ่อน เจ้าหน่องลากเจ้าหนุ่มน้องชาย ไปที่ข้างเมนช่องที่เก็บกระดูก ไอ้หนุ่ม มึงมานี่เร็ว โดดเข้าไปข้างในเนี่ย มันหาเราไม่เจอหรอก หนุ่มทำคอย่นขัดขืน เฮ้ย ไม่เอามึงจะบ้าเหรอ นี่ที่เผาศพนะไอ้น้อง เฮ้ย ไม่เป็นไรนะ มึงจะกลัวอะไร มันไม่มีศพเผาสักหน่อย ไม่เอากูกลัว ไปซ่อนที่อื่นดีกว่า ฮู้ผีมีที่ไหน เออ ตามใจ กูซ่อนที่นี่แหละ พูดจบ เจ้าหน่องก็โดดเข้าไปหลบในช่องเมนที่สำหรับเก็บกระดูก แต่ไม่ใช่ช่องเผา เป็นช่องด้านล่าง ซึ่งจริงๆมันก็ช่องเดียวกันนั่นแหละ แต่ด้วยความเคยชินกับวัด กับเมน เด็กๆจึงมักไม่ค่อยกลัว คราวนี้ทุกคนไปแอบที่ไหนบ้างก็ไม่มีใครรู้เจ้าหน่องแอบอยู่ตรงนั้นสักพักมันก็ได้ยินเสียงเจ้าต้อมพูดขึ้นว่า โป้งไอ้แดงโป้งไอ้เปียก เสียงนั้นเหมือนเข้ามาใกล้ ทำให้เจ้าหน่องต้องทำตัวรีบแอบสักพักเสียงนั้นก็ห่างออกไป อยู่ๆเจ้าหน่องก็รู้สึกเหมือนมีคนมาสะกิดที่ไหล่ ตัวเขาก็คิดแค่ว่าเจ้าต้อมมาเจอก็ลุกพรวดขึ้น ความมืดเริ่มโรยตัวแล้วทุกอย่างก็เงียบกริบเจ้าหน่องโดดออกมาจากช่องเก็บกระดูกมองหาเพื่อนๆแล้วรู้สึกหัวเสียที่หาไม่เจอใครเลย สงสัยมันหาไม่เจอเลยกลับบ้านกันหมดแล้วแน่ๆแล้วเจ้าหน่องก็เดินกลับบ้าน มาเจอน้องชายเจ้าดุ่มกำลังนั่งเล่นก็ตรงเข้าไปต่อว่าทันที ไอ้หนุ่ม มึงกลับมานานหรือยัง แล้วทำไมเลิกเล่นกันแล้วไม่ไปตามกูมาด้วยไอ้นี่กูก็แอบอยู่คนเดียว มึงนี่มันน่าเขกหัวจริง อะไรไอ้หน่อง มึงบ้าหรือเปล่า ก็เดินกลับมาด้วยกันดีๆอะไรวะ กูเนี่ยน่าเดินกลับมากับมึง เออมึงก็ไปถามไอ้ตอมไอ้เปียกเลยก็เดินมาด้วยกัน มึงบ้าเปล่า เจ้าหน่องงงตัวเอง เขาเกาหัวแกลกๆแต่เขาก็ไม่ได้สนใจอะไรอีก แต่อีกใจก็อดคิดไม่ได้ว่า หรือว่าผีหลอกแต่ด้วยความซนเขาก็เลยลืมเรื่องนี้ไปได้ไม่ยากนัก จนกระทั่งตกดึกคืนนั้น ขณะที่หน่องกำลังหลับเขาฝันเห็นมีผู้หญิงแก่ๆคนหนึ่งเอามือมาจับขาของเขา แล้วก็ชากลากไปตามทางเดิน เขาพยายามดิ้นรนเพื่อให้หลุดจากพันธนาการนั้น ช่วยด้วยช่วยด้วยไม่ไปไม่ไปใครก็ได้ช่วยที ในฝันนั้น เขาเห็นเจ้าแดงยืนมอง เขาพยายามร้องเรียกให้เจ้าแดงช่วย แต่สิ่งที่เขาเห็นตัวเจ้าแดงเองก็ถูกเงาดำๆกอดรั้งเอาไว้ เอามือสีดำอุดปากอุดจมูก เจ้าแดงดิ้นรนไขว่คว้าขณะที่ตัวเขาเองก็กำลังถูกลากถูกถูไปตามทางแคบๆปากก็ร้องช่วยด้วยพ่อแม่ช่วยด้วย แต่เขาก็เหมือนหลุดจากภวังค์หน่องลืมตาตื่นด้วยอาการเหนื่อยหอบ ตัวเขามานอนกองอยู่ที่ประตูบ้าน เขามองซ้ายมองขวา รีบกลับเข้าไปในห้องแล้วนอนคุมโปงไปจนถึงเช้า จนกระทั่งแม่เข้ามาปลุก น้องนม เห็นเจ้าแดงไหม แม่เขามาตามนะลูกเมื่อวานไปเล่นอะไรกันมา แม่เจ้าแดงบอกว่าเจ้าแดงยังไม่กลับบ้านเลย ไปนอนบ้านใครหรือเปล่ารู้ไหม น้องนม ทั้งสองคนได้แต่ตอบว่าไม่รู้ คิดว่าทุกคนแยกย้ายกลับบ้านไปหมดแล้ว ในเมื่อหาเจ้าแดงไม่เจอ คราวนี้ ชาวบ้านต่างก็ออกกันช่วยตามหาในที่ต่างๆและรับรู้ได้ว่าเมื่อวานทั้งหมดเล่นซ่อนแอบกัน ทุกคนรู้สึกร้อนใจโดยเฉพาะพ่อและแม่ของแดง กลัวว่าลูกจะเป็นอันตราย ซึ่งหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ จนกระทั่งมืดค่ำ พวกผู้ใหญ่ก็ยังคงออกตามหาเจ้าแดง โดยกำชับไม่ให้เจ้าหน่องกับเจ้าหนุ่มออกนอกบ้านเด็ดขาด ขณะที่สองพี่น้องกำลังนั่งเล่นกันอยู่ ก็ได้ยินเสียงเรียกเบาๆที่หน้าบ้าน น้อง น้อง นุ่ม นุ่ม กูเอง แดงไง ออกมาหากูหน่อย มาเล่นกันเถอะ เฮ้ย หนุ่ม เสียงไอ้แดงนี่ว่า ไปดูที่หน้าต่างกันสิ พอโผล่หน้าต่างออกไปดู พวกเขาก็เห็นเจ้าแดงยืนอยู่ เจ้าหน่องเลยถามด้วยความดีใจที่ได้เจอเพื่อน ไอ้แดง มึงหายไปไหนมา พ่อกับแม่มึงตามหา เขาหากันจนทั่วหมู่บ้านแล้ว มึงไปอยู่ที่ไหนเนี่ย มึงมารอพ่อกับแม่มึงที่บ้านกูก่อนไหม กูไม่ได้ไปไหน ก็อยู่แถวแถวหมู่บ้านนี่แหละ มึงสองคนมาเล่นซ่อนแอบกับกูก่อนเถอะ หน่องกับหนุ่มรีบเดินลงไปหาเพื่อนที่ลานบ้าน มืดแล้ว มึงจะเล่นทำไมวะ พ่อกับแม่ให้อยู่บ้านนะ เดี๋ยวโดนตี เขาออกไปตามหามึงไงไอ้แดง แล้วมึงไปอยู่ไหนมาวะเนี่ย ทำไมไม่กลับบ้าน กูกลับไม่ได้น้อง กูอยู่ทางโน้นแน่ ไปดูไหม กูก็แอบอยู่ไม่เห็นมีใครไปโป้งกูเลย กูก็รออยู่เนี่ย ไอ้บ้า ตั้งสองวันนี่นะ เขาเลิกเล่นกันแล้ว มึงบ้าปะเนี่ย แอบอยู่ได้ กลับบ้านไปได้แล้ว แน่นะน้องหนุ่ม ไปเล่นกับกูหน่อย พอกูเข้าไปแอบ มึงก็หากูเจอจะได้กลับบ้านกัน อ้าว แล้วตอนนี้มึงทำไมไม่กลับวะ แล้วมึงแอบอยู่ที่ไหนกูชักงง ตามมาสิ กูจะพาไป พอพูดจบ แดงก็เดินลัดเลาะไป หน่องกับหนุ่มก็ร้องเรียกให้หยุดก่อน จนต้องเดินตามเห็นหลังไวๆ แต่เดินตามยังไงก็ไม่ทัน ตามจนเห็นมันเดินเข้าไปในโกดังสังกะสี แล้วก็ปิดประตูดังปั้ง หน่องทำท่าจะเดินตามเข้าไป แต่เจ้าหนุ่มน้องชายก็รั้งแขนเอาไว้ ไอ้น้องไอ้น้อง นั่นมันโกดังเก็บศพนะเว้ย ไอ้แดงมันเข้าไปทำอะไรวะ เราจะเข้าไปเหรอ กูกลัวนะ อย่าเข้าไปเลย มึงจะกลัวทำไมเนี่ยไอ้หนุ่ม ไอ้แดงมันยังอยู่ในนั้นได้เลย ไปเถอะไปดูมัน หนุ่มยังพยายามรั้งแขนหน่องเอาไว้ งั้นเข้าไปคนเดียวแล้วกัน กูยืนรอตรงนี้นะ ไอ้หนุ่ม มึงยืนรอคนเดียวมึงไม่กลัวผีหรือเข้าไปด้วยกันสิไอ้แดงมันก็อยู่ในนั้น มึงจะกลัวอะไร กูก็อยู่ไปเถอะแป๊บเดียวเองไอ้แดงมันจะได้กลับบ้าน และสองพี่น้องก็เดินเกาะกันเข้าไป พอประตูโกดังเปิดออกข้างในนั้นมืดมากแทบจะมองไม่เห็นอะไรเลย ไอ้แดงไอ้แดงไอ้ฮา มึงอยู่ตรงไหนวะเลิกแอบเถอะไม่งั้นกูกลับแล้วนะมืดชิบหายเลย กูอยู่ในนี้น้อง มาเอากูออกไปทีกูอยู่ในนี้แหละ สักพัก พอสายตาเริ่มชินกับความมืด ก็มองเห็นโลงซ้อนๆกันวางละเกะละกะ แต่มีโลงหนึ่งที่มีเสียงกระแทกดังปักปักอยู่ใบหนึ่ง ที่วางอยู่บนพื้นราบและเสียงไอ้แดงก็ลอดออกมา กูอยู่นี่กูอยู่ในนี้ ไอ้แดงมึงก็ออกมาสิเข้าไปแอบในนั้นทำไม แต่ยังไม่ทันจะพูดอะไรต่อ ก็มีเสียงหัวเราะของคนแก่ดังขึ้น แล้วทั้งสองพี่น้อง ก็ต้องขวัญกระเจิง เพราะว่านอกจากเสียงแล้ว มียายแก่ที่ไหนไม่รู้กระโจนขึ้นไปนั่งยองๆบนฝาโลง ที่ไอ้แดงมันบอกมันอยู่ในนั้น สองพี่น้องตกใจสุดขีด วิ่งแหกกระเจิงล้มลุกคลุกคลานด้วยความกลัวเตลิดจนไปชนเข้ากับกลุ่มผู้ใหญ่ ที่กำลังตามหาไอ้แดง พวกผู้ใหญ่ถามว่าไปทำอะไรกันมา สองคนพี่น้องละล่ำละลักว่าเจอไอ้แดง มันบอกว่ามันอยู่ในนั้น ให้มาดูพวกผู้ใหญ่พากันเฮโลไปที่โกดังเก็บศพ สิ่งที่ทุกคนเจอก็คือไอ้แดงนอนตาค้างอ้าปากหมดลมหายใจอยู่ในโลงใบนั้น พ่อกับแม่ของมันร้องไห้อย่างหนักแต่ก็น่าแปลก ทั้งที่โลงสามารถเปิดออกได้ แต่ทำไมไอ้แดง ยังนอนเสียชีวิตสองมือเล็บเป็นรอยถลอกจากการพยายามจะเปิดฝาโลง ภายหลังทั้งผู้ใหญ่และพระสอบถามว่าเล่นอะไรกัน ทุกอย่างจึงถูกถ่ายทอดออกมาว่า เจ้าหน่องไปแอบอยู่ที่เมรุ ส่วนเจ้าแดงไม่แอบในโลงผีคงลักซ่อนไม่ให้ออก หลวงพ่อเลยจับเจ้าหน่องมาอาบน้ำมนต์ ดีที่เขาไม่เอาไปอีกคน คนหนึ่งซ่อนเป็น แต่อีกคนซ่อนตายแล้วความจริงก็กระจ่างที่เจ้าแดงเข้าไปนอนเป็นโลงที่ยังไม่เคยใส่ศพใครเลยซึ่งเจ้าแดงคงเป็นเจ้าของโลงใบนั้น มันถึงต้องไปนอนตายทั้งที่เป็นปริศนา แต่ชาวบ้านก็เชื่อในอาถรรพ์ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของวันนี้ สุดท้ายคงต้องกล่าวคำว่า สวัสดี มีเงินใช้กันทุกคนนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ส้มเป็นลูกสะใภ้ของพี่เปียช่วงเวลานั้นซันลูกชายของพี่เปียกำลังศึกษามหาลัยชั้นปีสอง ซันได้พาส้มนักศึกษามหาวิทยาลัยเดียวกันเข้ามานอนค้างอยู่ในบ้านย่านรามคำแหง ฉันจำได้ว่าพี่เปียเวลานั้นเธอมีความทุกข์ใจมากกลัวว่าลูกชายจะเรียนไม่จบหลายครั้งที่พี่เปียโทรศัพท์มาปรับทุกข์พูดคุยให้ฟังบอกเมื่อส้มมานอนค้างที่บ้านก็พาลูกชายตื่นสายไม่ยอมไปเรียนแถมบ้านช่องก็ไม่เคยช่วยลุกขึ้นมาทำความสะอาดแทนที่ได้ว่าที่ลูกสะใภ้เข้าบ้านนึกว่าจะเบาแรงหนำซ้ำเธอกลับเหนื่อยเป็นสองเท่า ส่วนแอร์ก็เปิดทั้งวันทั้งคืนไม่เคยพักผ่อนเครื่องเลยโดยค่าไฟฟ้าในเวลานั้นตกเครื่องละ สามพัน บาทถือว่าสูงมากเธอก็พูดตำหนิติติงเรื่องใดลูกชายเป็นต้องออกรับแทนตลอดเวลา จำได้ว่าพี่เปียเวลานั้นพูดเรื่องเหล่านี้บ่นให้ฟังทุกครั้ง ขณะที่บ้านอยู่ในภาวะอึมครึมลูกชายขาเรียนราวสองสามเดือนช่วงสายๆลูกมีหน้าที่เอาข้าวเอาน้ำเข้าห้องไปให้ส้มกินทุกวันหนักเข้าเมื่อทนไม่ไหวพี่เปียเธอเลยอาละวาดแต่กลับได้คำตอบจากปากของลูกชาย มารู้ไหมตอนนี้ส้มท้องได้สามเดือนแล้ว หากมาพร้อมเราก็ไปจัดงานแต่งที่เชียงรายบ้านของส้มด้วยกันเลย เมื่อพี่เปียแกล้งทำเป็นไม่ได้ยินพร้อมถามกลับว่าเมื่อไหร่ลูกจะกลับไปเรียนก็ได้คำตอบ ตอนเนี้ยมาต้องเอาเรื่องของส้มกับลูกในท้องก่อน ขณะนั้นเธอเอาแต่ร้องไห้เสียใจไม่รู้จะหันหน้าไปปรึกษาใครส่วนสามีก็คือเฮียที่มีตึกแถวย่านเยาวราชและใช้ตึกเปิดบ่อนพนันสำหรับเฮียขอเงินเท่าไหร่เขาก็ไม่เคยปฏิเสธเพียงขอให้เปียอยู่ดูแลลูกชายให้เรียนจบเท่านั้น เมื่อถึงทางตันพี่เปียเริ่มเข้าปรึกษาหมอดูร่างทรง อะไรกำลังเกิดขึ้นกับครอบครัวของเธอจากพฤติกรรมของลูกที่อ่อนน้อมถ่อมตนเป็นเด็กที่ตั้งใจเรียนมาตลอดเมื่อสอบเข้ามหาลัยระดับประเทศได้ พ่อก็ได้ซื้อรถป้ายแดงให้ขับไปเรียน ลูกมีทุกอย่างพร้อมสรรพแต่ต้องมาอยู่เรียนกลางคันเพราะผู้หญิงคนนี้นะหรือ คำตอบที่พี่เปียได้รับจากบรรดาหมอดูร่างทรงก็คือขณะนี้สิ่งสกปรกเลวร้ายได้อยู่ในบ้านพี่เปียและอยู่ในห้องด้านทิศตะวันตกมีการปั้นหุ่นฝังรูปฝังรอยให้คนรักกันซ่อนอยู่เมื่อรู้อย่างนี้แล้วพี่เปียจะแก้ไขอย่างไรได้ในเมื่อลูกชายและส้มเป็นผู้เก็บลูกกุญแจไว้ทั้งสองชุดแถมขอคืนก็ไม่ยอมให้เสียด้วย ต่อมาเรื่องที่ทำให้พี่เปียต้องหนักใจเป็นสองเท่าเพราะว่าตอนนี้เฮียรู้ว่าลูกชายหยุดเรียนกลางคันไม่ยอมไปเรียนต่อเพราะว่ามีเมียแล้วก็ติดเมียมาก กูซื้อบ้านให้มึงสองคนแม่ลูกอยู่สบายๆแต่ลูกคนเดียว ในเมื่อดูแลปกครองไม่ได้ก็ไปตายซะทั้งแม่ทั้งลูกนั่นแหละ นี่เป็นคำพูดจากปากของสามี ที่กี่ปีกี่ชาติเฮียไม่เคยดุด่าเลยเฮียคงจะช้ำใจสุดๆไม่แพ้กัน ขณะเดียวกันเด็กในท้องของส้มก็ได้โตขึ้นโตขึ้น ท้องก็เด่นนูนเห็นได้ชัดพี่เปียเล่าว่าเธอนำทองคำแท่งน้ำหนักสิบบาทไปขาย พร้อมชวนฉันให้เดินทางไปเป็นเพื่อนร่วมงานแต่งงานลูกชายได้ผูกข้อมือไหว้ผีก็ยังดีจะได้ทำมาหากินขึ้นอนาคตข้างหน้าค่อยคิดกันอีกทีเมื่อส้มคลอดลูกแล้ว ส่วนบ้านของส้มอยู่ในอำเภอติดเขตชายแดนของจังหวัดเชียงราย ส้มเป็นลูกสาวคนโตของครอบครัวที่มีโอกาสเข้าไปศึกษาต่อในเมืองหลวงส่วนน้องๆของส้มอีกห้าคนเมื่อเรียนจบชั้นประถมก็หารับจ้างตามความสามารถของตน ขณะนั้นฉันดูพี่เปียเธอปลงตกเมื่อเสร็จพิธีกรรมผูกข้อมือบ่าวสาวเธอได้เรียกเด็กๆในหมู่บ้านเพื่อมาแจกรับเงินโดยให้คนละ สองร้อยถึงห้าร้อย บาทเหมือนได้ทำบุญไปในตัวเธอบอกอย่างนั้น เมื่อเดินทางกลับกทมพี่เปียไม่บ่นเรื่องลูกสะใภ้ให้ฟังสักเท่าไหร่ ได้แต่บ่นเรื่องสามีคือเฮียให้ฟังแทน เนื่องจากเฮียได้ขอร้องให้พี่เปียไปรื้อทำความสะอาดห้องของซันเพราะว่าตัวของแกเองได้ถูกคินแสประจำตระกูลทักมาบอกว่าตอนนี้ที่บ้านรามคำแหงผีได้กินไปครึ่งหลังแล้วเหลือทางฝั่งที่พี่เปียนอนผีทำอะไรไม่ได้ เพราะมีห้องพระกั้นไว้พี่เปียจึงอยู่รอดปลอดภัย ส่วนของพี่เปียเธอเป็นคนจิตใจดีมีเมตตาสูงเรื่องบุญทานทำไม่เคยขาดเธอต้องคอยปกป้องลูกชายและลูกสะใภ้จากคำดุด่าของคนเป็นสามีเมื่อสมคลอดลูกเธอได้ลูกสาวหน้าตาน่ารักถอดแบบของน้องซันมาเลยทีเดียว เมื่อพี่เปียอุ้มหลานสาวไปให้ญาติๆทางฝั่งเยาวราชดูบ่อยๆคนเป็นอากงหรือเฮียได้ใจอ่อนจึงได้ฝากงานให้ส้มและซันได้ทำงานในบ่อนเป็นเพื่อนของเฮียส่วนพี่เปียมีหน้าที่เลี้ยงหลาน ฉันดูเธอมีความสุขมากเพราะว่าน้องปันปันเป็นเด็กเลี้ยงง่ายเมื่อมีเวลาคุยกันทางโทรศัพท์พี่เปียเล่าถึงลูกสะใภ้ ดวงของไอ้ส้ม มันขึ้นทางการพนันจริงๆนะเธอเพราะว่าเมื่อเลิกงานทั้งซันทั้งส้มมานั่งเล่นเอง ได้เงินท่วมกลับบ้านทุกคืนคืนละแสนสองแสนพี่เองก็มีหน้าที่เก็บเงินให้หลานไว้เป็นทุนการศึกษาเพราะว่าดูแล้วทั้งแม่และพ่อเขาคงไม่กลับไปเรียนอีกแน่นอน พี่เปียพูดสรุป ตอนนี้ทั้งสันและส้ม ได้เข้าร่วมทุนทำบ่อนที่บริเวณสามเหลี่ยมทองคำไม่ไกลจากบ้านของส้มเท่าไหร่นัก พี่เปียเล่าว่าส้มจะโอนเงินเข้าบัญชีเธอทุกวัน แถมตอนนี้บ้านกระต๊อบของแม่ส้มที่เราเคยไปร่วมงานแต่งปัจจุบันกำลังปลูกสร้างงบไม่ต่ำกว่า สี่ถึงห้า ล้าน ไว้ให้ปันปันโตอีกสักนิดเราค่อยไปเที่ยวกันใหม่นะน้องได้นอนบ้านตึกกลางภูเขาไม่ต้องนอนกินน้ำค้างหยดจากใบตองตึงเหมือนคราวก่อน <laughs> พี่เปียเล่าจบพร้อมส่งเสียงหัวเราะอย่างมีความสุข วันเวลาผ่านไปราวช่วงปี หกสามถึงหกสี่ โรคโควิด สิบเก้า ได้แพร่ระบาดพี่เปียได้โทรศัพท์มาบอกเล่าขณะนี้ครอบครัวติดโควิดกันทั้งบ้านเป็นลูกชายที่เอาเชื้อมาติดคนในบ้านสาเหตุเพราะว่าบ่อนยังไม่ปิดยังแอบเล่นพนันกันอยู่แต่พี่เปียเธอร้อนใจคือ ตอนเนี้ยเป็นลูกสะใภ้ที่อาการหนักมากไอ้ส้มเป็นโควิดนอนซมเป็นเดือนๆอยู่ในโรงพยาบาลเอกชน จนจะสองเดือนแล้วไม่หายสักทีแต่พอคุณหมอตรวจลึกๆเข้าไปพบว่าส้มเป็นมะเร็งระยะที่สามตอนเนี้ยส้มยังไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไรก็ได้แต่นอนบ่นเมื่อไรจะได้ออกจากโรงพยาบาลเตียงอื่นเขาทยอยกลับหมดแล้ว ก็ไม่รู้เป็นอย่างไรนะน้องระยะเนี้ยสั้นหาเรื่องทะเลาะกับไอ้ส้มบ่อยมากทั้งที่รู้ว่าไอ้ส้มป่วยส่วนส้มเองก็คงรู้ตัวทุกครั้งที่ทะเลาะกันมันจะขู่อาฆาตถ้ามันตายลูกชายมีเมียใหม่มันจะตามรังควานเอาให้ตายไปตามกัน ส้มจิตตกขนาดนั้นเลยเหรอพี่ปกติเป็นคนจิตใจที่เข้มแข็งนะ ก็ตอนเนี้ยอาการส้มมันหนักมากเลยนะ บางคืนพูดเพ้อเจ้ออยู่คนเดียวพูดจาไม่เป็นภาษาบางคืนก็นอนสวดคาถาบทอะไรของเขาก็ไม่รู้ นี่เป็นเหตุการณ์ที่บ้านรามคำแหงส่วนซันทุกวันเนี้ยก็ไม่รู้เป็นอะไรนักหนากับเมียรู้สึกจงเกลียดจงชังกับส้มมันเหลือเกินอยากจะทิ้งไม่อยากดูแลต่อไปบางคราวอยู่ดีๆลูกได้มากระซิบพูดกับพี่ ไอ้ส้มไม่มีความสวยความน่ารักตรงไหนเลย สกปรกก็สกปรก และพี่เองก็แอบคิดตามลำพัง ที่ซันดูสะอิดสะเอียนเวลาอยู่ใกล้ส้มอาจเป็นของที่ส้มทำไว้จริงมันเสื่อมลูกเราก็เลยหมดรัก พี่ได้มาย้อนดูเหตุการณ์ที่ผ่านมาทุกสองสามเดือน ส้มมันต้องหาเหตุกลับบ้านเชียงรายทุกครั้ง เป็นอย่างนี้มาหลายปีแต่ตอนนี้นอนป่วยหลายเดือนช่วยเหลือตัวเองแทบไม่ได้ ทุกอย่างเลยหยุดชะงักกลับสู่สภาพเดิมน้องว่าไหม แต่ยังไงพี่เองยังสงสารหลานพูดอะไรไม่ได้ส่วนของส้มพี่ก็เวทนาสงสารเขาในชะตากรรม เดือนธันวาคมปีหกห้าพี่เปียได้ติดต่อกลับมาอีกครั้งบอกข่าวส้มได้เสียชีวิตหลังจากที่ต่อสู้กับร่างกายนานสองปีทั้งที่แพทย์ระบุไว้อยู่ได้ไม่เกินหนึ่งปีขณะนี้ร่างได้ตั้งสวดอภิธรรมที่วัดนวลจันทร์เมื่อฟังแล้วก็ใจสลดหากพี่เปียได้เล่าเสริมว่า นี่น้อง กว่าไอ้ส้มจะตาย ความที่มันรักตัวเอง คิดฝันตัวเองจะต้องหายใครชวนไปรักษาที่ไหนก็ไป หมดเงินเป็นล้านแทนที่จะเก็บเงินให้ลูกเรียนแต่สุดท้ายแล้วก็ไปตายยังโรงพยาบาลของรัฐ แต่แปลกที่ว่าขึ้นชื่อว่านอนป่วยอยู่ในโรงพยาบาลไม่รู้สึกตัวแต่ร่างวิญญาณไปโผล่ที่ห้องเดิมที่เขาเคยอยู่กินกับซัน แต่นานหลายเดือนแล้วที่พี่กับลูกกับหลาน ได้ย้ายไปอยู่บ้านเยาวราชเหตุพ่อร่างของส้มนอนป่วยแต่วิญญาณออกจากร่างกลับบ้านปันปันเขาเห็นแม่เป็นประจำ บอกเห็นแม่มาอยู่ในห้องคุณพ่อแล้วก็อาเจียนออกเป็นเลือดหลานยืนยันเห็นแม่ของเขา บางคืนในห้องของซันเหมือนเสียงคนอยู่มีเสียงเดินรื้อค้นอะไรทั้งคืนพี่เลยไม่กล้าพาหลานนอนมาหลายเดือนแล้วเพราะขนาดร่างนอนป่วยแต่ตัวเองกลับบ้านน้องก็คิดดูสิมันจะเฮี้ยนขนาดไหน ฉันจึงถามกลับถึงซันตอนนี้อยู่ที่ไหนเนื่องจากพี่เปียไม่ค่อยเอ่ยถึง ไอ้ซันน่ะเหรอ ซันย้ายไปอยู่กับแฟนเก่าเขาตั้งนานแล้วผู้หญิงคนนี้มาก่อนส้มอีกมีบ้านอยู่ใกล้กันที่เยาวราชเขาสองคนคบกันตั้งแต่เรียนมัธยม แต่มีเรื่องส้มมาแทรกกลางซะก่อน ตอนนี้ลูกชายพูดเพียงว่าตัวเขานั้นหมดเวรหมดกรรมแล้ว แต่ก่อนที่จะเข้าไปอยู่ในบ้านผู้หญิงนะลูกต้องอาบน้ำมนต์แทบทุกวันเห็นเขาบอกลูกชายมีวิญญาณติดตามต้องขอน้ำมนต์จากมูลนิธิปอเต็กตึงมาอาบมาประพรมเพราะว่าเป็นวิญญาณแรงมากผีตายไม่ดีทั้งนั้นที่ตามมาที่ผีติดตามเพราะมีคนทำซึ่งคงไม่พ้นที่ทุกคนคิดไว้คือส้มทำเสน่ห์ใส่ซันเมื่อหลายปีก่อนและก็ทำเรื่อยๆจนป่วยหนักเขาถึงหยุดทำ และตอนนี้ ยี่สิบสี่มกราคมหกหกพี่เปียได้โทรศัพท์มาพูดคุยอีกครั้ง โดยเล่าถึงเรื่องของส้ม ดังที่บอกนะน้อง ส้มเสียชีวิตจากโรงพยาบาลของรัฐแต่วันที่ส้มจากไป มีคนเห็นว่า ส้มสวมชุดโรงพยาบาลเดินผ่านทะเลสาบและเดินเข้าซอยบ้านตามปกติ มีคนรู้จักครอบครัวพี่คิดว่าส้มหนีออกจากโรงพยาบาล เขาจึงโทรกลับมาที่บ้านเยาวราชเพื่อบอกข่าวตอนนั้นพี่ยังจำได้ดีอยู่ในช่วงที่อากาศกรุงเทพเย็นกำลังดีคนนั้นเล่าอยู่ในซอยเดียวกันก็บอกเห็นส้มเดินก้มหน้าดุมๆเห็นตั้งแต่ช่วงสนามเด็กเล่นเดินผ่านทะเลสาบแล้วก็เดินเข้าซอยเขาไปออกกำลังกายแถวนั้นแต่เมื่อพี่ถามว่ากี่โมงเขาตอบมาเกือบจะหกโมงเย็นตะวันจะตกดินพอดีพี่คิดว่าไม่ใช่แล้วเพราะว่าส้มจากไปในตอนห้าโมงเย็นกว่าๆพี่คิดในใจส้มคงคิดถึงบ้านถึงได้รีบกลับ ส่วนคนที่เขาเห็นน่ะเหรอเมื่อรู้ความจริงว่าส้มตายก่อนหน้านั้นไม่ถึงชั่วโมง แกไม่เชื่อนะแกไปขอรอปภไล่ดูวงจรปิดของเย็นเมื่อวานปรากฏว่าในเวลาดังกล่าวมีเด็กขี่จักรยานเล่นไม่มีใครเดินสักคนส่วนบ้านหลังเนี้ยที่ปัจจุบันยังขายไม่ออกก็เพราะข่าวจากพี่คนเนี้ยแกเล่าผสมไปก็ด้วยส่วนหนึ่งแต่ที่พี่ไปเจอมาด้วยตัวเองก็อีกส่วนหนึ่งนะ ฉันขอให้พี่เปียคุยต่อ เป็นวันหนึ่งที่พี่เดินทางไปดูแลบ้านไปกับน้องปันปันสองคนเป็นช่วงตอนกลางวันซึ่งเมื่อไขลูกกุญแจเข้าตัวบ้านก็ได้ยินเสียงวิ่งไปวิ่งมาอยู่บนชั้นสองตอนแรกคิดว่าเสียงบนหลังคาพวกนกหรือว่าหนูอาจวิ่งเล่นกันอยู่แต่เสียงนั้นใกล้หูมากๆแสดงว่าอยู่บนชั้นสองบนหัวเรานี่แหละ แต่พอก้าวขาขึ้นบันไดเสียงกระจกแตกเพ้งเศษกระจกลอยจากข้างบนลงมาอยู่ที่ปลายเท้าพี่พอดี น้องปันปันถึงกับร้องลั่นบอก อามาอามาแม่ส้มอยู่ข้างบนอามาอย่าขึ้นไปเลย ด้วยความที่พี่ตกใจแม้เป็นบ้านเราก็เถิดเลยรีบพาหลานกลับตลอดทางที่พี่โทรหาลูกชาย ถามลูกตรงๆซันตอนเผาศพแล้วซันเอาของของส้มไปไว้ที่ไหนได้เอาเข้าห้องหรือเปล่า ตอนแรกลูกก็ตอบพี่ว่าได้เอาของใช้ส่วนตัวเข้าเก็บไว้ในห้องเพื่อรอญาติมานำกลับแต่พอซักไปซักมาลูกบอกได้วางไว้ที่หัวบันไดหน้าห้องเท่านั้นแล้วก็รีบกลับเพราะว่าเขากลัวพี่มาแปลกตรงที่ว่าเมื่อก้าวเข้าบ้านกระจกเหมือนถูกฟาดจนแตกมันคือกระจกอะไรกัน เช้าวันถัดมาญาติของเฮียได้พากันไปช่วยดู พร้อมนำน้ำมนต์ของหลวงปู่ท่านหนึ่งติดไปปะพรมด้วยมีคินแสนำทางไปปรากฏว่าเมื่อขึ้นไปถึงชั้นสอง ข้าวของทุกอย่างวางไว้อย่างไรก็อย่างนั้นเพราะว่าดูจากคราบฝุ่นส่วนรูปงานศพของส้มได้คว่ำไว้กับพื้น แต่เศษกระจกแตกที่เห็นจนต้องเผ่นหนีในวันวานไม่มีเลยนิดเดียวก็ไม่มีนี่ไงที่เรียกว่าผีหลอก ในส่วนของปันปันที่เขาบอกเขาเห็นแม่ส้มนั้นเมื่อกลับไปถาม หนูเห็นคุณแม่จริงไหม ปันปันเขาก็ได้ตอบพี่ว่า ได้เห็นคุณแม่มีอะไรห้อยที่จมูกและก็ที่คอส่วนผมนั้นหัวโล้น คุณแม่ชะโงกมาดูแป๊บเดียวแล้วก็หายไป พี่เชื่อหลานนะ เนื่องจากช่วงก่อนเสียชีวิตส้มนั้นให้อาหารทางจมูกและเจาะลำคอเพื่อดูดเสมหะและภาพเนี้ยปันปันไม่มีโอกาสได้เห็นเพราะว่าทางโรงพยาบาลนั้นงดเยี่ยมเกรงส้มจะติดเชื้อนานหลายเดือนแล้วที่ไม่มีใครเข้าเยี่ยมส้มได้เลยจนเธอจากไป พี่เปียได้กล่าวทิ้งท้ายให้ได้มีมุมคิด และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของวันนี้ สุดท้ายคงต้องกล่าวคำว่า สวัสดี